สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มีอาหาร
ร้านอะไรอะ ร้านอะไรอะ SaSaBar นะคะ ซึ่งไม่ใช่สิร้านอะไรไม่รู้อะ นั่นแหละ
วันนี้นะคะมีอาหาร ร้านเนี้ยมาแนะนำก็คือเขาว่าแบบห่อแพ็กเกจมาน่ารักมาก พ่อค้าก็น่ารักด้วยนะคะ <laughs> เขิน นี่อันนี้ก็จะเป็นเมนูน้ำเขาก็จะใส่ถุงมาแบบนี้เลย แล้วก็ คือที่ประทับใจอะ ตรงไหนรู้ไหม ช้อนส้อมเขามีแอลกอฮอล์เอาไว้สำหรับเช็ดด้วย แบบดีมากเลยอ่ะแบบน่ารัก ก็อันนี้จะเป็นเมนูข้าวผัดไก่นะคะ ซึ่งเขาแบบว่าจัดกล่องมาน่ารักมากๆเลยอ่ะแบบทำดีงามมาก ก็ตอนแรกแบบคิดว่าแบบ ทำจะไม่ดีขนาดนี้เพราะว่าราคาไม่ได้แบบสูงมากอะไรอย่างเงี้ย ราคาก็แบบไม่แพงถูกด้วยดูสิน่ากินแล้วเปิดมาหอมเครื่องเน้นๆเลยนะผักก็แบบเยอะเห็นปะมะนาวคือแบบเต็มที่มาก หอมมากเลยจริงๆอันนี้ ถัดมานะคะก็จะเป็นสลัดไก่ทอดนะคะอันนี้ดูสิแพ็กเกจเขาก็แบบทำดีแล้วก็ อร่อยด้วยแล้วก็แบบสดอะไรอย่างเงี้ยผักเขาก็ไม่ได้แบบขม จะบอกว่าอันเนี้ยสั่งรอบสอง ก็เลยคือถ้ามันไม่ดีก็จะแบบ ไม่มีรอบสองถูกไหมแต่คือมันดีจริงๆก็เลยแบบอยากรีวิวเนี่ยแบบดีงามมากเลยชอบมากเดี๋ยวน้ำเนี่ยเพิ่งจะสั่งวันนี้วันแรกเดี๋ยวจะแกะเลยว่าน้ำอ่ะเป็นยังไง มันไม่เห็นอะ อดไม่ต้องเห็นจบ <laughs> เราจะมาดูน้ำกันดีกว่า เดี๋ยวหกเราต้องขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ อันนี้จะเป็นชาเขียวนะคะ ซึ่งเราสั่งชาเขียวหวานน้อยมา อยากจะบอกว่าครั้งนี้ไม่ได้สั่งโกโก้นะ เพราะว่าถ้าโกโก้มันต้องคู่กับไข่มุกไง แล้วแบบทางร้านไม่ได้มีไข่มุก เราก็เลยแบบอ่ะงั้นไม่เป็นไร เราไม่เอาก็ได้ อ๋อเขาแยกน้ำแข็งมาให้ อุ้ย ดีงามเขาบอกว่ามีการแบบแจ้งก่อนด้วยนะว่าให้เทน้ำออกก่อน เพราะว่าแบบเขาอะเดินทางมาส่งไง เขาส่งให้ฟรีด้วยนะ น่ารักเนอะ นี่แล้วเขาก็แยกมาใส่ขวดมาแบบนี้ น่ารัก ดูสิ ตะปุกตะปีกอีกเป็นเซต เห็นปะพ่อค้าแบบน่ารักเนอะ <laughs> ร้านอะไรรู้ไหม SaSaBar อ่านอย่างนี้หรือเปล่า SaSaBar SaSaBar น่าจะถูกเนอะ ดูสิมันเป็นแบบว่าสัญลักษณ์แบบเป็นรูปหัวใจสองดวงอะ พ่อค้าต้องมีแฟนแล้วแน่เลยจบละ ไม่สั่งละเอาไม่ใช่ล้อเล่นนะ คือ ทำดีอ่ะน้ำผลไม้มีประโยชน์ทุกแก้วผสมด้วยความปราณีตและใส่ใจขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง thank you มีแบบว่า ติดมาให้ด้วยอ่ะอันนี้คือสั่งน้ำพันเพราะว่าส่วนตัวชอบกินน้ำพันเวลาแบบ ไปกินร้านอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบสั่งน้ำพันก็เลยแบบเอาน้ำพันก็ได้ไม่เอาโกโก้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องสั่งเมนูทั้งนมด้วยแล้วก็เมนูทั้งแบบน้ำผลไม้นี่ มีมะนาวให้ด้วย <laughs> แล้วก็โอ้ยอันนี้มันต้องมาผสมเองเป็นน้ำส้ม แล้วก็อะไรอ่ะน้ำพันเหรอ น้ำแล้วก็อันนี้นี่เห็นไหมคือเราก็ต้องเอามาใส่เอง เราสั่งน้ำพันหรือเปล่าเราจำไม่ได้นั่นแหละแล้วก็ให้มะนาวมาเพิ่มอีกเพิ่มความเปรี้ยวเขาไม่แสดงว่าทางร้านอ่ะไม่ได้ใส่แบบ เป็นของปลอมอันนี้แสดงว่าทางร้านใส่เป็นของจริงเลยเนี่ยใส่มะนาวแท้ๆเลยดีจังเลยน่ารักมากเลยแล้วถ้าเกิดไม่พอเราก็เอาจากที่เราสั่ง ข้าวผัดมาด้วย <laughs> เปรี้ยวหยอกเล่นเอ้ยเนี่ยแบบดีงามมากจริงๆ เดี๋ยวเราจะแปะ เพจ Facebook ไว้ให้คือเข้าไปชมเข้าไปสั่งได้แล้วก็อร่อยจริงๆเนี่ยกะว่าถ้าเกิดร้านน่ะแบบเลิกล็อกดาวน์ใช่ไหมก็จะ ไปกินที่ร้านแล้วก็จะไปถ่ายที่ร้านแบบน่าจะแบบดีงามอ่ะคือไม่เคยเห็นเหมือนกันยังไม่เคยไป แต่ว่าช่วงนี้ก็คือสั่งออนไลน์ไปก่อนแล้วเขามีบริการส่งด้วยนะแล้วก็ผ่านแอปก็ได้นะ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามร้านนี้ได้นะคะ SaSaBar นะคะ วันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะหิวมากเลย บ๊ายบาย